เวลาที่เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมีการลงทะเบียนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำนิดนึงครับว่าทำยังไงบ้าง
ค่ะค่ะสำหรับท่านที่ต้องการเข้าใช้บริการที่ Matlab นะคะ ก็จะขอให้ลงทะเบียนที่
ครับ
ไลน์ Official ของ Matlab ค่ะ
ตรงนี้นะฮะเปิดปุ๊บสแกนนะฮะ
ค่ะ Add Friends ค่ะ
สแกนปั๊บ ปึ้งเข้ามา
ค่ะ
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็จะเจอตรงนี้แล้วยังไงต่อนะครับ
ไปที่ Sign up ค่ะ
Sign up นะปึ๊บอ่า allow นะครับ
ค่ะ
ปึ๊บโอเค
ค่ะก็ไปที่สมัครสมาชิกใหม่
สมัครสมาชิกใหม่นะฮะอ่าอันนี้ก็ใส่ปกตินะครับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะกรอกข้อมูลต่าง
ศูนย์แปดสองต้องยอมรับกดกดยอมรับก่อน
ๆค่ะ
มาละ
ค่ะ กรอกรหัสโอ
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดอ่าอ๋อนี้ก็ลงทะเบียนนะอ่า
ทีพี ใช่ ในขั้นตอนสุดท้ายจะขอให้ทำการเช็คอินในแต่ละครั้งที่เข้าใช้บริการด้วยนะคะ
เช็คอินปุ๊บอ่า
ค่ะ เช็คอินแล้วก็สแกนฮัลโหล
อ่าเช็คอินก่อนนะ
ค่ะ สแกนตรงนี้เรียบร้อยค่ะ
ปั๊บ อ่าก็คือง่ายว่าเวลาที่เรามาปั๊บเราก็เราลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วครั้งต่อไปแล้วก็คือมาเช็คอินอ่า
ค่ะ ค่ะ ครั้งต่อไปก็สแกนเพื่อทำการเช็คอินแค่นั้นค่ะ
อ่า
ในตอนในในกรณีที่ลงทะเบียนไว้แล้วอย่างเงี้ยจะทำนอกจากจะจะติดต่อสื่อสารกับทาง Matlab ได้แล้วก็จะสามารถได้รับข่าวสาร เพราะว่าเราจะมีเป็นฟรีอีเวนต์หรือว่าเวิร์กช็อปดีๆตลอดเวลาเลยค่ะ
อ่าอันอันนี้ดีนะฮะต้องบอกว่าอีเวนต์เกี่ยวกับงานดีไซน์งานที่มันเป็นวัสดุตกแต่งบางครั้งเนี่ยการที่เราปีหนึ่งนะเป็นงานสถาปนิกนะแต่ตอนนี้เรามีแล้ว
ค่ะ อืม
นะก็เราเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับงานดีไซน์งาน interior โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ